เจ้าของดวงก็ <coughs> ไม่บอกว่าเกิดจังหวัดอะไร ส่ง ส่งเวลาเกิด วันเกิดมาให้ แต่ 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 แต่ผมลืมทักท้วงอย่างหนึ่งคือจังหวัดเกิด ก็ไม่เป็นไร เจ้าของดวงเกิด เกิดราศีกรกฎ ดาวประจำตัวก็เป็นดาว เป็น เป็นดาว เป็นดาวจันทร์ นั้นดาวจันทร์จึงเคลื่อนที่เร็ว เกิดราศีกรกฎ ก็ดาวประจำตัว ดาวจันทร์ไปอยู่ ไปอยู่ราศีกุม ฮะ ไปเป็นอริ ก็อ่านได้ ได้ว่าตนุ กับอาริ ตนุไปอยู่อริ ฮะ เจ้าตัวก็เป็นเจ้าตัวไปอยู่อริ อริหมายถึงการทำงานทำการ หมายถึงว่าการรับใช้เจ้าของ แล้วก็มีการรับใช้ มีการทำงานติดต่อ มีการทำงานตลอด อริแปลว่าศัตรู แต่เอาจริงก็คือการงานนั่นแหละ การพัวพัน ต่อไปก็มาดู นี่ดูคร่าวๆ ดูแบบอีแปะ ไม่ได้ดูในชั้นระหว่าง เฮ้ย ไม่ใช่อริ พูดผิดเป็นมรณะ ดูผิด ดูผิด เจ้าตัวเป็นมรณะฮะ เจ้าตัวมีนิสัยแก่ๆ คือเป็นคน เป็นคน เป็นคนเก็บความลับเก่ง เป็นคน เป็นคน เป็นคนแก่ไวๆ ไปอยู่มรณะ มรณะหมายถึงมรดกตัวเองมีมรดก เป็นคนมีมรดก ฮะ แล้วก็ แล้วก็ลัคนาก็จะเป็น ก็ ก็จะ ดูเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็จะมาดูกระดุมพระ กระดุมพระก็มีดาวพฤหัสบดีอยู่ ฮะ มีดาวพฤหัสบดีอยู่ อยู่กระดุมพระนี่ก็ถือว่าเยี่ยมนะ ถ้า ถ้าตำ ถ้าตำแหน่งพฤหัสบดีไม่ ไม่เสื่อมอ่ะ โอ้ เนี่ยเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีโชค ผมก็มีเหมือนกันนะ มีฮะ มี ให้พูดผิดมีพฤหัสบดีอยู่ อยู่กระดุมพระ เออ ก็จะผูกดวงผมทาบดู ไม่ได้เกิดกรุงเทพนะผมเกิดสมุทรปราการแต่ผมใส่ หน้าลัติจูดลองติจูดเปลี่ยนเอา ดูมันจะเปลี่ยนเปล่า ผมก็งงนะสูตรผม ฮะมีดาวพฤหัสบดีฮะ เป็นคนโชคดีเรื่องการเงินมีพลูโตด้วย แล้วดูพฤหัสบดีดูกระดุมพระนะ กระดุมพระดาวไปอยู่ไหนฮะอยู่ กระดุมพระสาชะพันธุปุตตะ เป็นคนมีโชคเรื่องการเงินมีฐานะได้จากปุตตะปุตตะคือความคิดริเริ่ม คือการเสี่ยงโชคคือการลงทุนฮะ ฐานะได้กับการลงทุน นะ คือกระดุมพระไปเป็นปุตตะ แล้วปุตตะ ปุตตะดาวพุธก็ ไม่น่าเสียฮะมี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 อาทิตย์อยู่ อาทิตย์ก็ไม่ได้ไกลก็คงไม่ได้เผา แล้วมาดูอีกชั้นหนึ่งคือปุตตะเป็นอะไรปุตตะ ปุตตะไปดวงคารนะ ปุตตะไปเป็น ปุตตะไปเป็น ไปเป็นปัตตานี ปัตตานีเป็นอุด เป็นอุด คนคนที่ที่มี มี มีผมเห็นมาสองคนเห็นมาคนหนึ่งฮะที่ว่าเป็นปัตตานีเป็นอุดและเล็งรัด ดวงดวงคู่แข็งฮะ ดังนั้นคู่จึงเจออุบัติเหตุบ่อย เข้าเลือดตกยางออกบ่อย หรือไม่ก็เจ๊งฮะ ประมาณนั้น ก็จะเจอเจอคล้ายกันคนหนึ่ง เจอดวงคล้ายกันคือคือลัคนาอยู่แบบนี้เลยแล้วก็มี มีอังคารเป็นอุดเล็งแบบเนี้ย คือก็ก็มีฐานะนะผัวเขาก็รวยนะแต่เขาก็ทำธุรกิจเจ๊ง เออก็บาดเจ็บบ่อยๆอ่ะเออไปขี่มอเตอร์ไซค์ล้มไปรถล้มไป เจออะไรไม่รู้เข้าโรงพยาบาลอยู่อยู่อยู่ทุกๆห้าหกปีมันก็มีเหตุการณ์ตลอด นะ ปุตตะไปอยู่ไปอยู่อันนี้ก็มีฮะสามีก็ชอบการลงทุนเหมือนกันนะปุตตะ ไปเป็นปุตตะไปเป็นอุดอุดได้เยอะนะอุดเลงรัก อุดได้เยอะ อุดได้เยอะ ปุตตะ ปุตตะ ปุตตะเลงรัดนะ ปุตตะคือโชคครับเป็นคนมีโชคแบบอุดนะ ประมาณนั้นนะเพราะว่าดาวประจำ ประจำปุตตะมันไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่ราศีมังกรมันก็เลยเป็นอุดเขาเรียกว่าปุตตะ หรือโชคลาภเนี่ยเป็นอุด ดังนั้นเรื่องลูกก็น่าจะเป็นอุดด้วย เออ ก็มาดูการเงินอีกทีหนึ่งการเงินดูกระดุมพระก็ไปดูลาภะ ลาภะ <coughs> ลาภะก็ไปดูดาว ดาวศุกร์ อ่ะ ลาภะก็ไปเป็นสชะพันธุ ลาภะไปเป็นพันธุ ลาภะหมายถึงแหล่งที่มาของการเงินไปเป็นพันธุ พันธุหมายถึงบ้านหมายถึงที่ดิน ฮะมีรายได้จากบ้านจากที่ดิน ไปเป็นตรงนี้ฮะดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็ เป็นเกษตรด้วยฮะ ดาวศุกร์เป็นเกษตร เออ ได้แบบมั่นคงได้แบบใช้ไม่หมดได้แบบเรื่อยๆลาภะลาภะ ลาภะไปเป็น ลาภะไปเป็นเกษตร ในภพพันธุ รวยจากที่ดิน มีฐานะจากที่ดิน มีฐานะจากที่ดินแล้วพันธุไปเป็นอุดไปเป็นเกษตรอาจจะมีมีที่ดินมีหลักฐาน แล้วก็ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือพันธุก็เป็นเกษตร ด้วยก็มีฐานะจากบ้านจากที่ดิน ดูความจริง ความจริงดูดวงเนี่ยดูใครรวยไม่รวยผมว่าผมจับแค่สองภพอะฮะ ดูแค่ แค่กระดุมพระกับลาภะ แต่ส่วนอื่นมันเป็นส่วนประกอบ แต่ถ้าเขาคงจับแมทกับลายมือก็ตรงอะ แต่เพื่อสัปดีเนี่ยดีไม่ไม่ค่อย มีดาว ดาวจันทร์ส่งแรงถึง ได้คู่ได้คู่มิตรคู่ คู่ศัตรูคู่ธาตุ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ไปอยู่ ไปอยู่เป็นไปอยู่สุภะ เจ้าตัวจึง จึง จึงการ ความสุขความสำเร็จจากสุภามันก็จะได้น่าจะได้สูงนะได้ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นพาร์ทนะเดินถอยหลังอันนี้ก็อ่านไม่อันนี้ไม่รู้เรื่อง ดูแค่เนี้ยน่าจะผ่านละ สาช้าสาช้า ดูเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับฝูงฮะ สาช้าก็ดู ดูดาวดาวดาวพุธดาวพุธก็ไปอยู่ ไปอยู่ปุตตะก็มีมีเพื่อนมีฝูงเข้ามาเรื่อยๆ ปุตตะ ก็ดูแล้วดูชั้นสอง มรณะมรณะมรณะเพื่อสัปดีมรณะก็เข้ามา มรณะหมายถึงมรณะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับมรดกจากคนตาย ก็ไปอยู่ไปอยู่กับ ไปอยู่กับก็ ไปอยู่กับกระดุมไปอยู่กับกระดุมพระบางทีก็อาจจะสร้างฐานะได้ ได้ช้ามั่งถ้าถ้าอ่านตามมรณะแต่แต่เอาจริงๆเจ้าของดวงกับไม่ไม่เป็นไปตามดวง ตรงนี้ เขารวยเขารวยกว่าเขาไม่น่าไม่ไม่โดนไม่ไม่ไม่โดนมรณะกับมรณะกับเป็นเป็นในนี้แทน แต่ดูจากลาภะมาเป็นเกษตรกับ แต่แต่ลาภะมาเป็นเกษตร มาเป็นมาเป็นพันธุกับเกษตรนี่ก็ แหล่งที่มาของรายได้มาเป็นเกี่ยวกับที่ดิน แล้วมาเป็นเกษตร ดาวศุกร์เป็นเกษตร เรื่องสามีสามีก็จะดูดาวเสาร์ดาวเสาร์ไปอยู่ ดาวเสาร์ก็ไปอยู่นั่นนะ ปัตตานีไปอยู่สุภะสามีก็ มีหน้ามีตามีความประสบความสำเร็จ แต่เป็นดาวเสาร์อาจจะ ถอยหลังนะมันก็เลยแปลกๆหน่อยผมไม่เข้าใจ แต่คู่คู่สามกับเจ็ดเนี่ย น่าจะ รุนแรงมากนะเป็นดาวเสาร์ แล้ว มรณะ เอ้ยไม่มรณะก็มา เอ้ยอาลีพูดผิด เฮ้ยไม่ใช่ดิอาลีมาอยู่กระดุมพระ และ อาลีมาอยู่กระดุมพระ มรณะมาอยู่กระดุมพระ มี เอามาอยู่สองที่อย่างเงี้ยแต่แต่เอาจริงๆกับกับรวยทั้งนั้นนะ ไม่เป็นตามตามตามโพ แต่มันไม่น่าใช่แต่แต่ดูจากรายได้เนี่ยมันได้แล้วเพราะว่ามันเป็นเกษตร เออ แต่ถ้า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 ไม่รู้จักเจ้าของดวงอาจจะหน้าแตก จะหน้าแตกตรงเนี้ยเพราะว่า ดาวแต่ดาวพฤหัสบดีอยู่กับดุมพระนี่ก็ ก็ช่วยแล้วเพราะมันดาวการเงินตรงๆให้โชคเกี่ยวกับการเงินตรงๆเลยนะแต่เผื่อว่ามันลากความหมายของ อริกับมรณะมา เหมือนกัน อาจจะ อาจจะ อาจจะเบรกประมาณว่าจะรวยพันล้านก็ไม่ได้รวยแค่ร้อยล้านพออะไรเงี้ยกระดุมพระเกี่ยวกับการงานก็ดูดาวอังคารนะอังคาร ดาวอังคารก็ไปเป็นอุด แล้วเล็งกับตัวเองตัวเองก็มีการงานตลอดนะ มีการงานเป็นอุดการงานยิ่งยิ่งโตใหญ่โต ทำงานการงานหน้าที่การงานใหญ่โต ทำงานเป็นลูกจ้างเขาก็ตำแหน่งสูง ทำเองก็ เป็นนายตัวเอง เพราะว่ากรรมะนะกรรมะเป็นอุด การงานการงานใหญ่การงาน รัดตัวประมาณนั้น ก็นี่ดูเป็นอีแปะคร่าวๆผมก็ไม่ดูระดับที่ว่า ดูละเอียดได้อะก็ดูเอาดาวไปอยู่ระยะเชิงมุมนู่นระยะเชิงมุมนี้ ตำ มีทั้งในนวางมีทั้งอะไรพวกนี้แต่แค่เนี้ยคร่าวๆเนี่ยก็ มันก็น่าจะเฉลยอะไรหลายๆอย่าง อะ แค่นี้นะ แล้ว ถ้าว่างก็ จะมาทำดวงคุณต่อ จะจะผูกให้ละเอียดกว่านี้แต่แค่นี้วันหน้าก็ก็ช่วยได้ ช่วยได้เยอะ